ผู้หญิงกัมพูชาคนนี้นะครับ หลายคนก็อยากจะรู้ว่าเธอเป็นใครชื่ออะไร ก็ต้องบอกว่าเธอนั้นเป็นดารานางแบบชาวกัมพูชา เธอมีชื่อว่าพิชานัน พิชานันนี้เธอเป็นคล้ายๆว่าเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับมวยกุนขแมร์แล้วก็กองทัพของกัมพูชา ซึ่งใน account ของเธอในโซเชียลของเธอนั้น เธอมักจะโพสท่าลีลาการต่อสู้แบบมวยกุนขแมร์ นะครับ และเธอเนี่ย ก็ยังเป็นทหารด้วย และตอนนี้เธอก็กำลังจะแสดงหนังอยู่ ไม่รู้ว่าถ่ายทำเสร็จหรือยังเป็นหนังเกี่ยวกับ การต่อสู้ของชาวเขมรสมัยโบราณเป็นหนังย้อนยุค เกี่ยวกับมวยกุนขแมร์นี่แหละนะครับ เธอมักจะแนะนำให้กับผู้ที่มาเยือนกัมพูชานักท่องเที่ยวต่างชาติที่มาเที่ยวกัมพูชา เธอมักจะชี้แจงว่ามวยกุนขแมร์นี้มีต้นกำเนิดมานานแล้วมีต้นกำเนิดมาก่อนมวยไทยและมวยไทยนี่ก็คือไปก๊อปปี้เอาไปก๊อปปี้มวยกุนขแมร์ไปลอกเลียนแบบมวยกุนขแมร์ ซึ่งเธอก็จะชี้ไปที่กำแพงวัดกำแพงอะไรก็ไม่รู้ละกำแพงสารพัดนึกของพวกเขาว่านี่คือ ศิลปะของเขมรมวยเขมรนะครับ แต่ผมก็ทราบมาว่า นครวัดนครธมต่างๆเนี่ยไม่ได้ถูกสร้างขึ้นโดยชาวเขมรถูก มันถูกสร้างขึ้นโดย คนอินเดียนะครับเป็นคนสร้างขึ้นและแน่นอนว่าเขมรนี่ไม่รู้เรื่องอะไรหรอกสมัยนั้นนะคนอินเดียมาสร้าง แล้วจะเป็นต้นกำเนิดมวยกุนขแมร์ได้ยังไง นะครับเขาก็มโนไปเรื่อย แล้วก็ได้ยินข่าวว่ามีการทำกำแพงใหม่ทำอะไรใหม่ๆ มีการแกะสลักใหม่ประมาณนี้นะครับ สำหรับพิชานานี้นะครับหลายคนเนี่ยก็อยากให้เธอขึ้นชกบนเวทีจริงๆ ไม่อยากให้เธอมาโชว์ในโซเชียล ซึ่งเธอก็พยายามปฏิเสธบ่ายเบี่ยงมาตลอด ว่าไม่พร้อมนั่นนั่นนี่นั่นมั่ง จริงๆแล้วเธอไม่ใช่นักมวยครับเธอไม่เคยฝึกซ้อมมวย ที่เธอทำอย่างเงี้ยคล้ายๆว่าตอนแรกๆนะ ก่อนที่จะมาเป็นทหารก่อนที่ไป ถูกจาถูกใจฮุนเซนอะไรทั้งหลายเนี่ย เธอก็โพสต์โชว์ลีลามวยกุนขแมร์จาก ภาพยนตร์เรื่ององค์บากนะครับก็ไปเข้าตากับผู้หลักผู้ใหญ่ก็เห็นเออว่าเธอคนนี้มีความสามารถน่าจะใช้ในการโปรโมทกองทัพของกัมพูชาได้กองทัพของเขมรได้ ก็เลยเอาเธอเข้ามา รับใช้ในกองทัพ แต่ผมขำอย่างเดียว นะครับคือกองทัพกัมพูชาเนี่ยเอาเธอคนเนี้ย ไปฝึกการต่อสู้ให้กับหน่วยทหารของเขมรไม่ว่า ไม่รู้ว่าเป็นหน่วยอะไรน่าจะเป็นหน่วยรบพิเศษหรือเปล่าอะไรก็ไม่รู้นะครับเอาคนที่ไม่เป็นมวยเอาคนที่ต่อสู้ไม่เป็น เป็นแต่ต่อสู้ในโซเชียลไปฝึกสอนกองทัพโอ้โหนี่น่าขำจริงๆนะครับ คือหมดปัญญาอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้คือไม่ได้ดูถูกเธอนะครับไม่ได้ดูถูกเธอ แต่ว่ามันก็เป็นแบบนั้นจริงๆสำหรับเธอคนนี้นะครับเธอผมก็เข้าใจว่าเธอน่าจะมีแฟนแล้วล่ะนะครับเพราะว่าด้วยท่าทางหน้าตาของเธอนี่ก็อายุคงจะ เยอะอยู่พอสมควรนะครับอาจจะถึงเลขสามแล้ว เธอนี่ก็คือเป็นขวัญใจของชาวกัมพูชาเป็นขวัญใจของหนุ่มๆชาวเขมรทั้งหลาย หลายคนก็อยากได้เธอมาเป็นแฟนนะครับ หลายคนก็อยากได้เธอมาเชยชมแต่ผมนั้น ไม่ใช่แน่นอนคือผมไม่ชอบ <laughs> คือพวกเธอเนี่ยก็ยังคงอยู่ ก็ยังคงโปรโมทมวยกุนขแมร์ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญโซเชียลของเธอนะครับคลิปของเธอนั้นจะไม่ค่อย ปรากฏให้เห็นสักเท่าไหร่ ในโซเชียล TikTok ในโซเชียล YouTube หรือ Facebook ส่วนใหญ่ เธอนั้นจะเน้นหนักไปที่โซเชียลจีนนะครับก็แน่นอนว่าจีนนั้นไม่สามารถที่จะใช้ Google ได้ เธอก็จะไปโพสต์ลงในโซเชียลของจีนตามแอปต่างๆของจีนนะครับ ครับนี่เป็นเรื่องราวของนางแบบกุนขแมร์นะครับพิชานันท์ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องใหม่อย่างช่องร้อยแปดดราม่าด้วยนะครับผม